ANX, el orfanato. La mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que esto solo empieza, mueve la cabeza, danza kuduro, la mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que esto solo empieza.
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนวลละออสารบาน นักศึกษาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ชั้นปีที่ 4 ค่ะ สุดแต่ค่ะ
Caliente del sol que se te metió y no te deja quieta, nena. ¿Quién puede parar eso que al bailar descontrola tus caderas? Y ese fuego que quema por dentro y lento te convierte en piedra. Con la mano arriba.
สวัสดีครับ ผมนายสุขสันต์แดงจันทร์สาขาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ห้องปกติครับ
No te quites ahora, que esto solo empieza. Mueve la cabeza y sacude duro.
Balança é uma loucura, morena, vem a meu lado, ninguém vai ficar
สวัสดีครับ ผมภพธรหารพันธ์นะครับ วิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ครับ ห้องปกติครับ
Oi, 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 oi. É pra quebrar kuduro, vamos dançar kuduro. Oi, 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 oi. Seja moreno.
สวัสดีครับ ผมนายปิยวัฒน์ มณีนิน ทฤษฎีชั้นปีที่ 4 ห้องปกติครับ
Cintura sola, da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que tú solo empieza, mueve la cabeza, danza
สวัสดีครับ ผมนายประทวนแสนเสนวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ครับ
Da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que tú solo empieza, mueve la cabeza, danza kuduro. Balança que é uma loucura, morena, vem a meu lado, ninguém vai ficar parado. Quero ver.
นี่คือแดร็ก โรงไฟฟ้าพลังงานถ่านหินในอังกฤษ ขนาดเท่าเซ็นทรัลพาร์คในแมนฮัตตันสองแห่งตั้งอยู่ทั้งสองข้าง เครื่องจักรนี้ผลิตพลังงานเกือบ 4,000 เมกะวัตต์ เพียงพอให้แสงสว่างกับบ้าน 5 ล้านหลัง เตาเผาถ่านหินรูปแบบใหม่ ค้นพบวิธีดำเนินการรูปแบบใหม่และเผาเชื้อเพลิงรูปแบบเก่า และมันทำได้อย่างมีประสิทธิภาพมาก มาดูการทำงานของมันกันนะครับ แตร็กทำการเผาไหม้ถ่านหิน 36,000 ตันทุกวัน เท่ากับรถไฟ 26 เที่ยว รถไฟเทถ่านหินลงในถังกรวยยักษ์ รถแล่นช้าลง แต่ว่าไม่เคยหยุด ทุกๆเดือน มันเทถ่านหินได้มากพอที่จะถมสนามฟุตบอลขนาด 70,000 ที่นั่ง แต่แตร็กไม่ได้เผาก้อนหินนะครับ มันไม่ไวไฟมากพอ ดังนั้น มันจึงเปลี่ยนถ่านหินให้เป็นผง ขบวนสายพานลำเลียงจะส่งถ่านหินดิบมาที่โรงโม่เหล่านี้ แต่ละโรงมีลูกโม่1 ตัน 10 ลูก อัดไว้ด้วยกันในแถว ถ่านหินหล่นลงไปในเครื่องโม่ตรงนี้ แล้วลูกโม่ก็บดถ่านหิน เครื่องบดถ่านหิน1เครื่อง บดผงถ่านหินได้ 36 ตันต่อชั่วโมงครับ และแตร็กมีเครื่องพวกนี้ 60 เครื่อง และตอนนี้ผงถ่านลุกไหม้เป็นเชื้อเพลิงอย่างรวดเร็ว จุดติดไฟโดยน้ำมันและโพรเทนในเครื่องเผา สูตรผสมของถ่านหินและอากาศเผาไหม้ที่กว่า 2,000 องศาเซลเซียส หม้อน้ำแต่ละอันคือกาน้ำใหญ่ยักษ์ มีเปลวไฟสูงเท่าตึก 5 ชั้น เหนือเปลวไฟ 10 ชั้นมีท่อเหล็กเป็นแถวโครงข่ายอยู่ด้านใน น้ำเปลี่ยนรูปเป็นไอน้ำแรงดันสูง สูงพอจะหลอมตะกั่วให้ละลายได้ครับ ตอนนี้แตร็กพร้อมจะผลิตกระแสไฟฟ้าบางส่วนอย่างต่อเนื่อง ไอน้ำมุ่งหน้าสู่อาคารกังหัน กังหันถูกติดตั้งทั้งหมด 6 ชุด มีขนาดเท่ากับหัวรถจักร ด้านในมีกังหันไอน้ำ 5 ตัว ซึ่งจะผ่านเพลาขับที่เชื่อมต่อกับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่ปะทุขึ้น เมื่อไอน้ำปะทะกังหัน แรงดันของมันจะตันใบพัดหมุนที่ 3,000 รอบต่อนาทีครับ ปลายใบกังหันเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 1 เท่าครึ่งของเสียง ปั๊มพลังงาน 1 ล้านแรงม้าออกมา ซึ่งเทียบเท่ากับพลังงานรถยนต์โดยสาร 6,500 คันเลยครับ ดังนั้นเผาถ่านหิน ต้มน้ำ ผลิตไอน้ำ และหมุนปั่นเหล็กไร้สนิมหนัก 300 ตันที่ความเร็ว 1.6 เท่าเสียง ผลิตแรงเคลื่อนไฟฟ้าออกมาได้ 23,000 โวลต์ แรงดันไฟ วัดค่าอิเล็กตรอน แรงดันสูงที่ไหลผ่านท่อส่ง และแตร็กต้องการมากกว่า 23,000 โวลต์ เพื่อได้กำลัง ส่งให้ลูกค้าหลายล้านราย เพื่อเพิ่มความต่างศักย์ช่วยให้กระแสไปได้ไกลขึ้น จึงต้องมีหม้อแปลงไฟฟ้าครับ แตร็กเดินแรงดัน 23,000 โวลต์ ผ่านชุดของขดลวดทองแดง ซึ่งต่างกับพันอยู่รอบแกนเหล็ก ที่สร้างสนามแม่เหล็กขึ้น พลังไฟโดดจากขดหนึ่งไปยังอีกขดหนึ่ง เมื่อมันโดดจากขดที่หลวมกว่า ไปยังขดที่แน่นกว่า แรงดันไฟจะเพิ่มขึ้นครับ หม้อแปลงไฟฟ้าที่แตร็กนำแรงเคลื่อน 23,000 โวลต์มาจากกังหัน และแปลงแรงเคลื่อนขึ้นเป็น 400,000 โวลต์ ซึ่งดีต่อเครือข่ายไฟฟ้าระดับประเทศ แต่ของพวกนี้ล่ะ การเผาถ่านหินนั้นเป็นงานที่สกปรกครับ มันคายแก๊สอันตรายที่ก่อหมอกควัน ฝุ่น และฝนกรด แตร็ก จึงจับ 90% ของสารพิษที่ปล่อยออกมา ก่อนจะเข้าสู่บรรยากาศ หมอกควันถูกดูดเข้าไปในเครื่องดักฝุ่น แบบไฟฟ้าสถิต อนุภาคที่เป็นพิษจะติดกับแผ่นโลหะเหล่านี้ เหมือนแผ่นแม่เหล็กที่ติดตู้เย็น ขณะที่หมอกควันรอบผ่านไป แต่หมอกควันที่กองแล้วยังประกอบด้วยกำมะถัน ซึ่งเป็นตัวการของฝนกรดนะครับ ดังนั้น ก่อนจะส่งมันเข้าสู่ปล่องควันจึงต้องทำความสะอาดอีกครั้ง ทุกสัปดาห์หินปูนนับหมื่นตัน จะถูกบดจนเป็นผง แล้วผสมกับน้ำเกิดเป็นสารแขวนลอยในเครื่องปั่นยักษ์นี้ เมื่อหมอกควันถูกสูบผ่านสายแขวนลอย กำมะถันจะถูกจับเอาไว้ ด้วยปฏิกิริยาเคมี ผลที่ได้ก็คือเกิดเป็นยิปซัม จำนวน 750,000 ตันทุกๆปี ของเหลือวัสดุที่ทำแผ่นผนังและแผ่นกระดาษครับ มีปัญหาสุดท้ายอีกอย่างหนึ่ง โรงไฟฟ้ายังมีไอน้ำจำนวนมหาศาลที่ต้องจัดการ เมื่อมันขับใบกังหันแล้ว ไอน้ำ จะถูกไปยังหม้อไอน้ำใหม่เพื่อทำให้ร้อนใหม่อีกครั้ง ก่อนอื่น มันต้องเปลี่ยนกลับไปเป็นน้ำก่อน ดังนั้นท่อไอน้ำจึงถูกทำให้เย็นโดยแหล่งพลังงานภายนอก เครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนที่ใช้น้ำจากแม่น้ำ แตร็ก จึงต้องใช้น้ำ 160 ล้านลิตรทุกๆวัน จากแม่น้ำอูช แต่ขณะที่หล่อเย็นท่อไอน้ำ น้ำจากแม่น้ำก็ร้อนขึ้นจนถึงจุดเดือด เพื่อคุ้มครองระบบนิเวศท้องถิ่น มันต้องถูกหล่อเย็นก่อนจะส่งถูกคืนกลับ เข้าสู่หอคอยหล่อเย็น แตร็กมี 12 หอ 2 หอต่อ 1 หม้อไอน้ำ ฐานของแต่ละหอสามารถใส่โดมของวิหารเซนต์พอลได้ น้ำแม่น้ำที่ร้อนขึ้นจะ ส่งผ่านท่อสูง 20 ชั้น แล้วหยดลงสู่พลาสติกชนิดทออัดแน่น แล้วก็เปลี่ยนเป็นละอองละเอียด เมื่อความร้อนสูงขึ้น หอคอยดึงลมเย็นจากด้านล่างเคลื่อนขึ้น ผ่านหยดน้ำที่ร่วง น้ำที่เย็น หยดลงสู่บ่อที่ฐานของหอคอย และถูกปล่อยลงสู่กับแม่น้ำ สะอาดกว่าตอนที่ออกไปอีกนะครับ ถ่านหิน 36,000 ตันที่ถูกเผาแต่ละวัน ได้ดูดกลับสารพิษส่วนใหญ่ที่แพร่ไปให้กลับคืนมา เครื่องจักรนี้ทรงพลังมาโดยตลอด และนวัตกรรมตัวใหม่ได้เปลี่ยนให้มันเป็นหนึ่ง ในโรงจักรขนาดนี้ที่สะอาดที่สุดในโลกครับ